สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเซียวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อี พี นี้นะครับผมที่เด็ดอีหลีครับพี่น้องนะครับ <laughs> มื้อนี้ก็ถือว่า มีง่วงงามครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีสองตัวพา เอฟ ซี มาเบิ่ง อี พี นี้คลิปนี้ครับพี่น้องสั้นๆง่ายๆเข้าใจนะครับผมชัดเจนแน่นอนนะครับมีสองตัวเน้นๆสำหรับไผหาแม่บอกแม่พันธุ์นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับมื้อนี้เอาของใหญ่ใส่ยักษ์นะครับผมมาฝากพี่ฝากน้องเฮาไผกำลังหางัวไปเลี้ยงมื้อนี้ลูกผสมเกรด
อ่า คุณภาพ
A ครับพี่น้องนะครับผมของดีที่อ่านะครับผมอ่าคุณตาฟาร์มครับพี่น้อง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามมื้อนี้มีสองสาวครับพี่น้องอ่าฝาก เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดกันแต่ละตัวก่อนไปรับชมเดี๋ยวทักทายกับเจ้าของของเจ้าของฟาร์มเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมวาวที่ครับผม
เอา เอานะครับผมมื้อนี้มีแต่ใส่ใหญ่นะคุณตาเนาะ
มือนี้มีใส่ใหญ่ร้อยห้าสิบบวกเลยครับ
อ่าร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องนะครับผม
มีแต่ของดีคุณภาพครับมือนี้
ใส่ใหญ่ๆท้องทั้งคู่ป่ะครับ
ตัวแรกนั่นทองครับตัวนี้ทองตัวนี้พ่อผสมครับ
อ่านะครับตัวแรกนี่ท้องเนาะครับเนาะ
งวดสาวตัว
อ่าตัวที่สองหนึ่งว่าสาวเนาะครับเนาะ
ผสมผสมแล้วครับ
อ่าผสมเรียบร้อยนะครับเอาอ่าผสมรออ่าแล้วนะครับผ่านรอบไปครับ
แมนครับ มีใบ ผ่านบอครับพ่อผสมได้หามือครับตัวนั้น
อ่าเพิ่งผสมได้หามือแม่พุ่นครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดแต่ละแม่นะครับผมเดี๋ยวช่องทางการติดต่อเราผมขึ้นให้ทั้งขอความทั้งเบอร์โทรด้วยครับพี่น้องคุณตาฟาร์มกับอยู่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง
ครับ ครับ
บ้านขวาวก็อยู่เส้นกึ่งกลางระหว่างอ่านะครับแถวแถววิไลเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามครับออกจากสารคามมาทางร้อยเอ็ดครับพี่น้องถนนซีเลนมาง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่สาวก่อนนะคุณตาเนาะ
แม่สาวก่อนก็ได้ครับ
อ่าไปเบิ้งแม่สาวก่อนครับพี่น้องเอาตัวนี้อ่าลูกสาวพอไดครับตัวนี้
ไงแม่สาว ตัวนี้ลูกสาวซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
ลูกสาวซีวายศูนย์เก้าหกครับพี่น้อง
ขาแข็งไง
นะครับ เบิ้งเหลี่ยมโต เบิ้งตนโตเบิ้งเหลี่ยมเพิ่นพี่น้อง ใหญ่ยาวหนาลึกเด้อครับพี่น้องส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบกว่าเลยครับ
อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะครับแต่พี่น้องผมให้เบิ้งนะครับช่วงไหล่ช่วงหลังเง่าดีครับพี่น้องแม่นี่เอาสวยนะครับลูกสาว
ร้อยห้าสิบบวก
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เป็นงัวสาว เอานะครับทับพอได้ไปครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ด้วยครับพี่น้องนะครับลูก
ครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ทับ เค เอฟ สามหนึ่ง ส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบห้าอยู่หรอครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าได้ครับพี่น้อง
ครับประมาณนี้นะครับ
ผสมได้ประมาณจะเข่าหนึ่งอาทิตย์นะครับเนาะ
ครับ
อาจจะเข่าหนึ่งอาทิตย์พี่น้องเบิ้งเลี่ยมโตอ่าเล็บดีแข้งขาดี นี่ครับให้เบิ้ง เลี่ยมโตครับพี่น้อง
งัวตัวนี้สิบแปดเดือนฟันน้ำนุ่มพระท่านลนครับ
อ่านะครับเบิ้งฟันได้นะครับเนาะ
เบิ้งฟันได้ครับ
อ่าเปิดเบิ้งฟันเบิ้งแขวได้เด้อครับพี่น้องผู้ใดว่าแน่ใจหลายท่านว่าอ่านะครับเป็นสาวใหญ่นะครับผสมติยากว่านะครับเบิ้งงัวกับส่วนมากกับอ่าสาวสามารถเบิ้งฟันเขาได้เนาะ
ครับ แม่นครับ
สามารถกำหนดช่วงอายุได้เลยครับพี่น้อง
เบิ้งได้ครับตัวนี้เบิ้งได้ครับฟันน้ำนุ่มครับ
นะครับใบหลอดครบเนาะครับเนาะ
ใบหลอดครบครับ
ใบหลอดครบแม่ที่เรียกเปิดไว้หลายไปได้ครับผม
เปิดไว้เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นกับอีกห้าพันบาทด้วยครับพี่น้องเบิ้งเล็บเบิ้งชีดเล็บดีเลี่ยมโตดีชีดกระชับ
ต่อรองได้ครับ
เอาเบิ้งทางถ่ายเพิ่นจังน้อยครับพี่น้องแดงโบดลำยาวครับพี่น้องแดงโบดลำยาว ตัวนี้เอาราคาอีกรอบนึงนะครับผม
เก้าหมื่นห้าครับต่อรองได้ครับ
เก้าหมื่นหาต่อรองได้ตำนี้ไม่มีจังมองนะครับเนาะ
แมนเบิ้งไทยได้ให้เบิ้งไทย
อ่าตำนี้ไม่มีจังมองครับพี่น้องนะครับตำนี้ไม่มีจังมอง
ไทยไง รับประกันตำนี้
เป็นงัวฟิล์มใหญ่ถ่ายใหญ่ครับพี่น้อง
รับประกันตำนี้เลย
นะครับเอาแม่ที่สองนี่เป็นงัวแม่ท้องเนาะ
แม่ท้องหกเดือนครับ
ท้องแรกคือท้องสองครับ
ท้องสองครับ
ท้องสองนะครับ เอาท้องพอได้อยู่ครับตอนนี้
ท้องออกฟอร์ดครับใบหลอดครบ
<coughs> เอาท้องออกฟอร์ดใบหลอดครบเนาะ
แมน
เอานะครับตัวนี้ท้องที่สองส่วนสูงร้อยเท่าไรครับผม
ร้อยห้าสิบห้ากันครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าคือกันครับพี่น้องนะครับเอาเบิ้งเทียบคู่กัน นะครับมักแม่สาวหรือมักแม่ท้องนะครับตัวนี้ท้องสองร้อยห้าสิบห้าท้องออกฟอร์ดโลโจ้
แมน
หกศูนย์สี่ใบหลอดครบนะครับเนาะ
แยกเพศตัวนี้
เอาตัวนี้แยกเพศเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
อุ่นเศร้าแล้วตัวแม่ครับนี่เศร้าแล้ว
เอานะครับผม นี่ครับเพื่อนว่าอันตราซาวด์ให้เรียบร้อย
เป็นตัวแม่ครับ
นะครับเอาเจ้าเดือนครับในท้อง
หกเดือนครับ
หกเดือนรับประกันทองให้เนาะครับเนาะหกเดือนตรวจทองเรียบร้อยออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่
ครับรับประกันตัวแม่รับประกันตัวแม่อีก ครับ ครับ
นะครับผมของโชคยุลิมิตฟาร์ม เอาฟังราคาเปิดนะครับ
เปิดไว้แปดหมื่นห้าครับตัวนี้
เปิด แปดหมื่นกับอีกห้าพันประกันทอง
ประกันทองครับ
โอ้ลูกที่สองค่าทองครับพี่น้องสูงร้อย
ไงเชื่อง
เอาถึงเชื่องเลยพี่น้อง ผมว่ามีร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าครับพี่น้องแม่นี่
แมน
นะครับโอ้งามครับพี่น้องแม่นี่เบิ้งเลี่ยมตนโตเพิ่น
ไง
มาดีนะครับตัวนี้ นี่ครับ สวยนะครับไผ่ใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ขาแข็งไง
อ่าหกเดือนด้วยครับพี่น้องออกฟอร์โลโจ้หกศูนย์สี่อ้าวแข้งขาเล็บดีนะครับผมง้อคูนี่เล็บดีทั้งคูด้วยครับพี่น้องให้เบิ้งเล็บแม่พุ่นกะ
อ่าเบิ้งนุ่มกับว่ามีปัญหานุ่มกับงาม
เล็บดี อ่านะครับน้องไม่มีติ่งเนาะครับเนาะ
บ่มีติง
อ่าสนใจเบอร์โทรคุณตาเบอร์ใดก็ครับผม
ครับสำหรับคุณตาฟาร์มนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หก หกเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ครับ
ครับผม
สำหรับเฟซกับแก้มใสโฟโต้ดิจิตอลครับว้านี่ไทยเลยนี่ไหม
นี่ครับผม
งามมือเถอะไหมโง่สาวนี่ไหม
โอ้งามครับพี่น้อง
โง่สาวหน่อยไหม
คู่นี้นะครับยกคู่ไปก็ได้นะครับเนาะใครอยากได้งัวสาว
ปาด งามอีหลีวะ
ก็ต้องแม่นี่ครับเบิ้งยืนยกงามครับพี่น้องเบิ้งลูกสาว
ไง
ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับทับเค
ไงครับ
เอฟ สามหนึ่งไว้ให้เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับฟิล์มใหญ่ๆหยักๆเลย
ตัวนี้งามครับ
ถ่ายสวยๆเบิ้งยืน
รับประกันเลย
นี่ครับ เบิ้งครับมัดกล้ามเนื้อไทย
ไทยไง เบิ้งไทย
มาดีใหญ่ดีครับพี่น้องแม่นี่ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
เบิ้งไทยก็ได้
เอาแม่ที่สองกระทองเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
เชื่อง ครับ
แม่ที่สองกระทองครับอ่าออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่ครับพี่น้องแม่พุ่นนะครับทองสองค่าทองเปิดไว้แปดหมื่นกับอีก
ห้าพัน
ห้าพันบาทต่อรองได้สนใจกับทักทายพี่
ขันเอาสองตัวยกคู่นี่ลดได้หลายครับ
เอายกคู่เอาอีกได้หลายเนาะครับเนาะ
อ่าลดได้หลาย
อ่านะครับใครอยากยกคู่เพิ่นว่าลดให้ได้อีกหลายเด้อครับพี่น้องสนใจกับทักทายคุณตาฟ้ามาได้นะครับเบิ้ง
อ่าแล้วก็ส่งฟรีอีกนะฮะ
ไทย นี่ครับบริการส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
ครับผมเอามื้อนี้น้อยๆแข็งๆตะวันเน้นที่คุณภาพ
หลังแตกมาย่าเลยมิตรตัวหลังแตกคุณนะ
นะครับ นี่ครับ ใหญ่ๆเลยพี่น้องผมว่า
ตัวนี้นอกไง
ร้อยห้าสิบขึ้นต้องคูนะครับ โอ้แม่นี่ขั้นติดทองมาธรรมดาเด้อพี่น้องนะครับสวยเด้อพี่น้องแม่นี่นะครับเบิ้ง
งามตัวนี้ หนางามหนาก็งามบุญ
เป็นงัวที่หนาสวยแล้วก็เฟรมดีลำยาว
ไง
นะครับนี่ครับชีดก็สวยเล็บก็งามครับพี่น้องอกใหญ่ไหล่กว้าง
นี่
อ่าไผแบบว่าบ่ต้องเอาไปผสมเอาอยากได้แบบขอแบบประกันท้องแม่นี่ครับพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอน
ตัวนี้
นะครับราคายังต่ออะไรกันได้อีกหลายนะครับเนาะ
ตัวนี้งาม แมนเงาไง
อ่าสนใจก็ทักทายมาได้นะครับบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้องที่คุณต้าฟาร์มนะครับสนใจก็ทักทายมาได้สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณคุณตาหลายๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ครับผม
เอาสั้นๆสองตัวเน้นๆนะครับเนาะจากลาไปที่เดียวครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ